Samsung Galaxy S ยี่สิบสาม S ยี่สิบสาม Plus เผยภาพเรนเดอร์โชว์ดีไซน์ใหม่นะครับ ดูดีขึ้น คาดการณ์ว่ามาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง หรือ Exynos สองสามศูนย์ศูนย์ ใหม่ล่าสุด เตรียมเปิดตัวต้นปีหน้าครับ iPhone สิบห้า Ultra จะมาพร้อมกับกล้องหน้า สอง ตัว ใช้พอร์ต ยู เอส บี Type C เริ่มต้นด้วยความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ถือว่ากล้องหน้ามาเต็ม และแบตเตอรี่ที่เยอะนะครับ น่าสนใจมากๆเลยครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน เตรียมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงจาก Samsung ในตระกูล S Series นะครับ เรียกว่าเรือธงมากๆเลยทีเดียว ก็ปีหน้านั่นเองต้นปีนะครับ Galaxy S ยี่สิบสาม และ S ยี่สิบสาม Plus นะครับ ในครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะ ให้ดูดูเขาเรียกว่ามินิมอลมากขึ้นหรือเปล่า ดู clean นะอ่ะประมาณนั้นนะครับ ดู clean มากขึ้น เหมือนไม่มีโมดูลกล้องด้วยนะครับ จากที่เห็นเนี่ยก็คือไม่มีขอบแล้ว มีกล้องนูนออกมาตรงๆเลย ประมาณนั้นนะ ในส่วนของ Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ก็จะคล้ายๆกับ S ยี่สิบสาม ปกติเลย ดีไซน์โดยรวมเหมือนกันนะครับ ตัว S ยี่สิบสาม ปกติขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วในเรื่องของหน้าจอ ส่วน S ยี่สิบสาม Plus หกจุดหก นิ้ว ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง หรืออาจจะเป็น Exynos สองสามศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วขึ้นนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ Fast Charging ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลในเบื้องต้น ที่จะออกมาต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างนะครับ โดยรวมค่อนข้างโอเคนะ มันดูดูมินิมอล ดูธรรมดาดี ดู clean clean ดีนะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าถ้าเป็นตัวท็อปสุดเนี่ย จะมีอะไรที่เด่นมากกว่านี้ไหม เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ ผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งนะครับ เป็นคนปล่อยข่าวอ้างอิงเกี่ยวกับ iPhone สิบห้า Ultra ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการเพิ่มเติมนะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone สิบห้า Pro Max ในปีหน้าด้วยนะครับ แต่เปลี่ยนเป็น Ultra หรือเปล่านะครับ เขาอ้างว่า iPhone สิบห้า Ultra เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหน้า สอง ตัว แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่ากล้องหน้า สอง ตัวเนี่ยจะช่วยทำหน้าที่อะไรบ้าง ให้ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกด้วยนะครับ ในขณะที่ iPhone สิบห้า Pro นั้นจะยังคงมีกล้องหน้าตัวเดียวนะครับ เรียกว่าตัวท็อปเท่านั้นแหละ ที่จะมีกล้องหน้า สอง ตัวประมาณนั้น นอกจากนี้นะครับ iPhone สิบห้า ในปีหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนพอร์ต ยู เอส บี นะครับ จาก Lightning เนี่ยเป็น ยู เอส บี แล้วนะ โดยรวมถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ชาว Apple แหละ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อใช้ Lightning กันมายาวนานมากๆแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการปรับปรุงไปใช้เป็น Type C เหมือนกับเพื่อนๆบ้าน เพื่อเวลาใช้งานเนี่ยจะได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และในเรื่องคุณภาพนะครับที่เสริมขึ้นมาในกล้องหน้าก็ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานได้เป็นอย่างดี น่าจะมีฟีเจอร์ใหม่ๆที่มาติดอยู่ตรง notch หรือรอยบากสำหรับการวางตำแหน่งกล้องหน้าของเขาเนี่ยทำให้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียว เพราะนั้นเนี่ยถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone มากกว่านี้เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย